อุ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยก็พามาเที่ยวที่ร้านมาชิลดี เป็นแบบคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่แล้วก็แบบมีอาหาร ตอนนี้ฝนแบบโปรยโปรยมาก แบบบรรยากาศดีมาก ครั้งแรกที่มาเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันว่าที่นี่มีอะไรไปค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่แถวแถวอ่าสะเมิงนะคะ ถนนเส้นสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ไปค่ะ ป้าเดี๋ยวเรามาหาที่นั่งหาอะไรกินก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็พาไปชมบรรยากาศ รอบๆ นี่นั่งนี่ดีกว่า สั่งอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวเราออกมานั่งข้างนอกชมบรรยากาศ อุ้ยข้างในก็น่ารักนะ มีเค้กด้วย คนผอมๆหุ่นดีอย่างเรา เราต้องทานเค้กนะ เดี๋ยวเราดูว่าที่นี่มีอะไรกินบ้างก็จะมีเค้กมีเครื่องดื่มต่างๆ แล้วก็มีอาหารด้วย ไปสั่งอาหาร นี่คือเมนู นี่เมนูเครื่องดื่มกับอาหาร อ่ะ เอาอะไร เดี๋ยวสั่งก่อน เขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูเนาะ เอาที่หนึ่งค่ะ เราก็ตอนนี้เราก็สั่งอาหารเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาแล้วก็รสชาติของอาหารกัน เราไปนั่งดูวิวข้างนอกดีกว่า ตอนนี้ฝนกำลังโปรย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  แล้วกับบรรยากาศโคตรดีอ่ะ เออ บรรยากาศคือไม่น่าที่จะทำอะไรอ่ะ บรรยากาศน่านอน แล้วตรงนี้เขาก็จะเป็นเหมือนแบบห้องรับรับรองแขกที่นั่งนั่นแหละเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าใครอยากจะนั่งข้างนอก อยากจะนั่งข้างใน อยากจะแบบว่าเออแบบนั่งบรรยากาศข้างในก็โอเค แล้วไม่ร้อนด้วยนะ แต่ว่าที่นี่มีแอร์ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เปิดแอร์ แต่ตอนนี้มันเย็นแล้ว ไม่ร้อนเลยอ่าหรือว่าจะนั่งแบบว่าถ่ายรูปนะคะ ก็ว่ากันไปแบบนี้ ก็จะแบบถ่ายรูป ถ่ายรูปได้เยอะแล้วแต่ว่าตอนนี้เรา ตอนนี้เราเราจะยังไม่ไปไหนทั้งสิ้น เพราะว่าเราต้องกินข้าวกินอะไรก่อน พอเราทานอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเราค่อยไปเดินย่อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนที่เนี่ยเขามีโซนห้องพักอยู่ฝั่งโน้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็มีโดมที่ให้เราถ่ายรูปด้วย เห็นจากในในรูปเนาะ วันนี้เราจะมาสัมผัสความจริงกันว่าที่นี่น่าสนใจยังไงเนาะ ไปค่ะ กินข้าว ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีแบบตุ๊กตุงตุ๊กตา อะไรอย่างเงี้ยนะคะหน้าเหมือนกันไหม ทำหน้าให้มันเหมือนคิงคอง เฮ้ยฝั่งนู้นมันแบบเป็นตุ๊กตาหมี เราไม่ได้โซนตุ๊กตาหมีนะ เราได้โซนคิงคอง ก็โอเค อยู่กับคิงคองนะจริงๆเป็นคนชอบผู้ชายร่างใหญ่เหมือนคิงคองไม่เกี่ยว <laughs> ไป เดี๋ยวเรารออาหารกันนี่คือบรรยากาศด้านล่างก็จะมีที่นั่งด้วย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสะพานเล็กๆ ให้เดินข้ามไปฝั่งนู้นน่าจะมีที่นั่งอยู่เหมือนกัน ไม่แน่ใจ แต่เดี๋ยวเราจะต้องเดินเดินไปดูให้ทั่วๆก่อน ตอนนี้อาหารก็มาแล้ว มันรู้สึกชื่นใจยังไงก็ไม่รู้ อ่า เมื่อกี้เราสั่งอันนี้คือคลับแซนด์วิชนะคะของที่นี่นะ แล้วก็อันนี้คือสปาเกตตี้ป่ะผัดเบคอนอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเซตเขาเรียกว่าเซตอะไรนะ เซตล้านนานะที่นี่ น่ากินมาก และอันนี้ก็คือจะเป็นสลัดทูน่า เอ๊ะ อาจจะสงสัยว่า ทูน่าอยู่ไหนวะ นี่แกอยู่ข้างใน อยู่ในหลืบ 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 อ่า อันนี้ทูน่าแอบอยู่ข้างใน นะคะ ก็จะมีผักปกคลุมไว้อยู่ อ่า อันดับแรกเราจะต้อง ชิมไส้อั่วก่อน ขออนุญาตที่จะใช้มือ นี่ไส้อั่ว แล้วก็อุ้ยมีน้ำพริกหนุ่มด้วย ขอจิ้มน้ำพริกหนุ่มนิดนึง อ่า มาเชียงใหม่เนาะ
แดกไม่เกรงใจชุดเลย
อือหือ ต้องสั่งไส้อั่วเพิ่ม <laughs> อร่อย นะคะ แล้วก็ ตอนนี้เราจะกินไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราจะต้องให้ช่างช่างภาพเนี่ยถ่ายรูปถ่ายภาพเก็บไว้ ตากล้องห้ามกิน เราจะกินตรงนี้ไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ช่างภาพเนี่ยถ่ายรูปถ่ายภาพเก็บไว้ ตากล้องห้ามกิน ข้าวเหนียว ทุกครั้งที่มาจะต้องหมายถึงไม่มาที่นี่นะ ทุกครั้งที่แบบไปกินที่ไหนต่างๆ ก็จะต้องแบบ โจ๊กข้าวนึ่ง อืม <laughs> เฮ้ย อร่อยนะ อาหารที่นี่อ่ะ ทุกคนรู้ไว้เลยเวลาแบบพาไปกินอะไรที่ไหนเนี่ย ถ้ากินแล้วบอกว่าอร่อยหรือว่ารสชาติดี คือว่ามันดีจริงๆ แต่สังเกตดูถ้าเวลากินอะไรแล้วแบบว่า ไม่พูดอะไรเลย แค่แบบว่า อืม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือนะ น่าจะเข้าใจนะคะ <laughs> เป็นอันรู้กัน น้ำมันไม่พูด กินดีกว่าเนาะ
กินก่อน
อืมตากล้องห้ามกินค่ะ เฮ้ย <laughs> นึกว่าหมดแล้วยังไม่หมด อันนี้คือซี่โครงหมู อบบาร์บีคิว อะไรสักอย่างนี้แหละนะ เออเราอาจจะต้องขออนุญาตกินก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยจะพาไปเดินดูบรรยากาศ อันนี้น่ากินมาก แต่อาหารที่นี่รสชาติดีนะ ถ้าบอกดีเชื่อเถอะว่ามันดี ถ้าไม่พูดอะไรเชื่อเถอะว่ามันพอกินได้ <laughs> นะ อย่าไปอะไรกับมันมาก แต่อันเนี้ยดีจริง โอเค กินต่อ
นี่ก็อร่อย
สปาเกตตี้
อืม
อืม อืม อืมรีบถ่ายมาเลยเนี่ย อืม อืมโคตรละมุนอ่ะ มันแบบ มันนุ่มละมุนแล้วคือรสชาติดี อือหือร่วง อืม ไม่มีกระดาษทิชชู่ อืม
น่าเกลียดใช่ไหมเอาเอาเอาพี่จู้
อืม ตอนเด็กๆก็กินแบบนี้เนาะโตมาก็ทำเป็นใช้ทิชชงทิชชู่ไม่หรอกผู้ดีเขาใช้กัน โอ้โห อันนี้มันคือแบบมันละมุนจริงอ่ะมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันเปื่อยอ่ะมันเปื่อย ภาษาเหนือภาษาไทยคือเปื่อยนะคะเปื่อย เออโทษนะคะพี่จะถามว่าโซนที่พักอยู่ทางไหนเอ่ยฝั่งนู้นแล้วก็ไอ้ที่มันเป็นโดมแบบมีตุ๊กตาหมีอ่ะ พี่ต้องเดินไปทางไหนคะ สะพาน เขียวๆอ่ะเหรอ อ๋อสะพานนู้นโอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะไปโดมก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพัก ขึ้นไปตรงโดมนะคะไปดูเนาะว่ามีอะไรบ้างระหว่างทางเราก็จะแบบมีที่นั่งไว้ถ่ายรูปแบบนี้ เหมือนเหมือนพยูน <laughs> ก็จะแบบถ่ายรูประหว่างทางเดินได้แบบนี้เอาเอาเอานี้ถ่ายรูปหน่อยสิ ระหว่างทางนะคะอ่ะนี่ จะเจอโดมแล้ว โดมอะไรอ่ะบับเบิ้ลเหรอลูกโป่งอะไรสักอย่าง เอ๊ะโดมโดมที่มันเป็นตุ๊กตาหมีอยู่ตรงไหน อันนี้เหรอคะ ไป ว้าว ถอดรองเท้าก่อนอันนี้คือ โดมนั่นแหละนะโดมเขาเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยอันนี้ ไม่รู้ <laughs> เนี่ยมีแอร์เนาะตอนแรกเรานึกว่าไม่มีแอร์เราคิดว่าเฮ้ย เข้ามาไม่คงร้อนมาก อุ้ยเปิดยังไงวะเนี่ย เอาเปิดให้หน่อย โห อันนี้ค่ะคือโดมมีแอร์ด้วยนะตอนแรกอะพลอยนึกว่าเขาไม่มีแอร์เพราะเพราะว่าที่นี่เขาเปิดตั้งแต่กลางวันใช่แล้วคือว่านึกว่าไม่มีแอร์วิกลางวันมาต้องร้อนแน่เลยไม่นะมีแอร์นะจ๊ะ รองรับนักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์อยากจะถ่ายลงถ่ายรูปแล้วก็ จิบไวน์เห็นปากมันๆเนี่ยไม่ใช่เธอเติมลิปนะแกไปแทะซี่โครงมาเมื่อกี้หลักฐานนะคะสมมติว่าเราลินแล้วเมื่อกี้ใช่ป่ะแล้วก็นั่งดื่มไป ชมนกชมไม้ ชมนกขี้ใส่บนหลังคาอย่างนี้ไม่ใช่เนี่ยคือว่าบรรยากาศดีแบบ นอนเล่น อยากทำแบบนี้ไว้ที่บ้านจังเลยอ่ะเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีคนทำให้เราหรือเปล่าพูดลอยๆเมื่อกี้กินอิ่มอิ่มเลยอ่ะก็จะมีแบบ มีไม่หมี แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็น เป็นโดมแบบนี้อีกเขาเขามีแบบนี้อีกอยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าเราไม่ต้องไปหรอกเพราะว่ามันเป็นแบบนี้แหละเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักนะคะที่พักจะอยู่ฝั่งโน้นนะไป นี่ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง signature ของเขาก็คือจะเป็นต้นไม้สีชมพูนะคะ
โอ้โหแท้ๆเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ชมพูแท้ๆเลยสีแท้ๆเลยนะสีแท้ๆเลยเป็นสีชมพูเขาก็จะแบบว่าเอามาทาก็มันก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะเออเคยเห็นปะล่ะต้นไม้สีชมพูจะเป็นอะไรไหมถ้าเราจะปีนขึ้นไปถ่ายรูปไม่น่าจะได้เขาคงคงไม่ให้
แอบเหมือนต้นงิ้วเบา
เออเหมือนต้นแบบอะไรนะตะบองเพชรเหรอทุกอย่างต้นงิ้วต้นงิ้วเนี่ยถ้าขึ้นมายืนตรงนี้ได้ไหมถ่ายรูปอย่าเลยแบบแก่แล้วถ้าตกลงมาซ่อมยากอะไรแพงถ้าเกิดว่าใครพาครอบครัวมาแบบมีเด็กๆด้วยนะคะเขาก็จะมีโซนแบบชิงชงชิงช้าอย่างนี้สมมติว่าเราพาลูกเต้ามา แต่ถ้าไม่มีลูกก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่มีลูกเราก็มากับแฟนแฟนจะยืนข้างหลังแล้วก็แบบไกวให้อย่าเผลอนะมึงแม่งถีบเลยทีเดียวเชียว <laughs> แบบนี้ไปอุ้ย ไปดูนู่นดีกว่าโอ้ยนี่เสื้อผ้าพังเลยนะเนี่ยพังตั้งแต่โดนอันนี้เมื่อกี้แล้วเนี่ยโอ้ยลวดเกี่ยว ขาดไปแล้วไป อ่าตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่ออกแบบอยู่ข้างนอกแล้วก็ถ่ายเข้าไปด้านในนะคะเมื่อกี้เราว่าจะมาคิดจะกินเค้กด้วยแต่ว่าไม่ไหวแล้วเมื่อกี้กินเยอะมากตรงนี้มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะฝั่งนู้นก็มี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บส่วนข้างหน้าก็จะเป็นที่ถ่ายรูปเหมือนกันที่จอดรถเขาคือกว้างขวางนะจอดได้แบบเยอะเลย แต่ว่าการข้ามถนนเนี่ยสำคัญนะต้องคือว่าดูดูดีๆเลยอะ่ะตอนนี้เราข้ามถนนมาละโซนที่พักก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของร้านนะคะนี่เรากำลังจะเดินไป ตึ๊บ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  นี่แหละคือโซนที่พักของที่นี่ อันนี้ยิ่งยิ่งค่ำยิ่งอากาศดีเนี่ยสะเมิงนี่อากาศดีดี ตรงนี้มันติดเขาเลยเนาะดูนั่นเนี่ยอันนั้นคือเขานะ แล้วภูเขาบ้านเราอะหัวไม่โลนะจ๊ะ เออดูดิ ต้นไม้ภูเขาเยอะมาก ตอนนี้เราก็มาถึงโซนที่พักแล้วแล้วก็มันไม่วังเวงด้วยนะที่พักเขาก็จะเป็นโดมแบบเนี้ยเหมือน เหมือนเต็นท์เหมือนเต็นท์แต่ว่ามันก็ไม่ใช่
ขึ้นไปถามราคากันดีกว่า
นะคะ เออเดี๋ยวเราขึ้นไปถามราคาให้เผื่อแบบใครอยากจะมาท่องเที่ยวจะมาพักผ่อนสวัสดีค่ะที่พักนี่ราคาเท่าไหร่เอ่ยเดือนนี้เหรอคะอ๋อถ้าเป็นถ้าเป็นเดือนนี้ สองพัน เดือนหน้า สองพันห้าร้อย พฤศจิกาธันวา สองพันห้าร้อย เพราะว่าแบบหน้าไฮแล้วนะคะนักท่องเที่ยวก็จะเยอะนะแต่ว่า สองพันห้าร้อย ต่อให้ สามพัน ก็โคตรคุ้มจริงๆ เพราะว่าเขามีทั้งอาหารมีทั้งจุดต่างๆที่ให้เราได้แบบเดินเที่ยวไม่เบื่อ
ให้น้องเขาแนะนำ
เนาะ คือมันไม่เบื่อ นี่เขาไปให้ถ่ายในห้องพักก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนว่าน่าจะมีคนพักอยู่หรืออาจจะเป็นกฎของเขาไม่ไม่ให้ถ่ายข้างในอะไรก็สักอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรเราจะพามาเดินดูว่าห้องพักเนี่ยโดมที่มันเป็นอะไรนะบอลลูนเหรอใสๆกับโดมเต่า นะเต่าจะอยู่ตรงนู้น มีแอร์ทุกห้อง อันนี้จะเป็นโซนโดมใหญ่ๆนี้ที่มีโต๊ะนั่งจะเป็นโซนแบบว่าอาหารเช้าหรือว่าคนที่สั่งอาหารก็มานั่งกินในนี้ได้แล้วก็ชมบรรยากาศอะไรแบบนี้นะอยากมาพักเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าต้องวันหลังวันนี้เราก็มาสอบถามข้อมูลอะไรต่างๆก่อนนะคะมีโอกาสจะมาพักแน่นอนต้องได้ต้องได้กลับมาอีกอ่าเราจะถ่ายได้แถวๆนี้เนาะเพราะว่าตรงนี้เขาไม่ให้เข้าแล้วมันจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลสำหรับคนที่มาพักที่นี่เท่านั้นถึงจะเข้าไปข้างในได้เนาะก็ดีนะคือคนนอกไม่ใช่แบบไปเดินเพ่นพ่านได้นะถูกปะเออเราไม่ได้พักที่นี่เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเดินไปดูห้องเขาต่างๆนะคะก็เหมือนเต็นท์เบาๆเนาะแต่ว่าไม่ใช่
เฮ้ยแต่ข้างในมัน
<laughs> แล้วมันบรรยากาศมันส่วนตัวแต่ไม่วังเวงนะที่ถนนใหญ่แล้วก็เนี่ยเดือนหน้าเนี้ยคือมันจะหนาวเต็มเต็มที่ละหนาวหนาวเต็มตัวละตอนนี้มันก็จะมีฝนบ้างนะคะน่าจะเป็นปลายฝนต้นหนาวแหละเขาว่ากันนะถามว่าแนะนำที่นี่ไหมก็แนะนำนะเพราะว่า เนี่ยก็เท่าที่ดูเนี่ยคือแบบมันมีอะไรให้เรา ได้เที่ยวได้ถ่ายรูปได้กินได้นอนด้วยที่สำคัญเออคือมันครบนะ
หนึ่งวันเต็มๆเราเราใช้ทำกิจกรรมในนี้ได้หมดเลย
เออคือมันครบเลยอะจริงไม่ต้องแบบ <laughs> ไม่ต้องไปตามหาคาเฟ่ที่ไหนไม่ต้องไปตามหาร้านอาหารที่ไหนแล้วอะนึกออกปะตรงนี้คือครบเลยไม่ไม่ได้ว่ามารีวิวให้เขานะแต่เราตั้งใจจะมาเที่ยวอยู่แล้วแล้วเราเห็นว่ามันโอเคเราก็เลยบอกว่าโอเคมันโอเคนะอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เข้าได้นะคะนี่จะเป็นแบบโซนแบบนั่งกินอาหารอาหงอาหารเข้ามาในนี้มันก็จะแบบกล้องๆนิดนึงเนาะตอนนี้ก็จะถ่ายรูปได้ เอ้ยถ้าเกิดว่าเราแต่งงานเรามาจากตรงนี้ดีกว่า มึงยังจะแต่งอีกเหรอ มันจะแบบ private private อย่างเงี้ยแล้วก็แบบเชิญแขกมาแล้วก็ให้แขกพักในโดมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเวทีของเราขอมโนหลับแป๊บหนึ่ง <laughs> นี่ก็จะมีที่นั่งข้างหลังนี้ก็สวยอันนี้มันคือว่าโซนถ่ายรูปอะเนาะถ่ายรูปได้นั่งกินได้แล้วก็จริงๆตรงนี้มันมีจริงๆตรงนี้น่าจะมีนักร้องปะ มีคนร้องเพลงน่าจะแบบหัวค่ำหรือว่ากลางคืนอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยดีกว่า เร็วๆเขาแมวอยู่แล้วเนี่ย อ่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินออกมาจากโดมที่มันเป็นที่นั่งแล้วเนาะไปขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ก็คือว่าวันนี้เนี่ยได้เที่ยวได้กินอิ่ม แล้วก็ได้ดูที่พักด้วยนะคะ ถ้าใครที่แบบอยากจะมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ก็แนะนำแนะนำจริงๆนะ ไม่ได้มีการแบบว่าได้ส่วนได้ส่วนเสียเราตั้งใจจะมาเที่ยวตรงนี้อยู่แล้ว ก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆ พาทุกคนเนี่ยมาดูติดตามเราไปด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณแล้วก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ